ตอนที่แล้วเราทิ้งปริศนาโลกไว้หนึ่งว่าโลกพยายามปรับตัวเองให้สมดุลโดยจะเกลี่ยผิวโลกให้ราบเรียบอ่าเกลี่ยโดยอะไรนั่นเหรอครับก็เกลี่ยโดยอาศัยเครื่องมืออันทรงพลังคือกระแสลมและกระแสน้ำมาเป็นตัวช่วยเอ๊ะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเหรอครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อความเข้าใจแจ่มแจ้งแดงแจ๋ขอถามนักท่องเที่ยวธรรมชาติว่าภาพที่เห็นเหล่านี้เคยสงสัยกันไหมว่ามันเป็นไปได้อย่างไร ฮ่าฮ่ามันคงเป็นเองไม่ได้หรอกครับถ้าไม่โดนกระแสน้ำและกระแสลมเล่นงานเข้าให้ขอยกตัวอย่างการเกิดปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เราคงเคยเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าพูดถึงถ้ำในเมืองไทยเราอาจสรุปได้ว่าส่วนใหญ่จะเกิดในภูเขาหินปูนซึ่งเจ้าหินปูนนี่ถ้าโดนน้ำและลมปะทะอยู่เรื่อยๆก็จะสามารถถูกกัดเซาะได้โดยง่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำจากน้ำฝนเพราะเมื่อฝนตกลงมาน้ำก็จะทำปฏิกิริยากับคาร์บอนไดออกไซด์กลายเป็นกรดอ่อนๆและเจ้าหินปูนนี่ก็แพ้กรดซะด้วยดังนั้นเมื่อโดนนานเข้านานเข้าซ้ำๆจึงทะลุกลายเป็นโพรงยังไงล่ะครับ อ๋อยังไม่หมดนะครับน้ำก็ใช่ว่าจะทำลายเป็นอย่างเดียวสร้างสรรค์ก็เป็นนะครับเพราะหลังจากนั้นสารละลายหินปูนที่มาพร้อมน้ำจะตกตะกอนกลายเป็นหินงอกหินย้อยอันสวยสดงดงามนี่แหละครับ แต่หินบางแห่งก็มีความทนทานต่อการถูกกัดกร่อนที่แตกต่างกันออกไปเพราะเมื่อโดนทั้งกระแสน้ำและกระแสลมหินที่ผุพังง่ายอย่างหินชั้นก็จะหลุดออกไปส่วนหินที่มีความแข็งอย่างหินอัคนีก็จะพังยากหน่อยดังนั้นสภาพหลังจากถูกน้ำและลมปะทะก็เลยเกิดเป็นรูปทรงที่สวยงามแปลกตาดังภาพที่เห็นนี่แหละครับ ถ้าหากตั้งคำถามกันว่านอกจากกระแสน้ำและกระแสลมแล้วยังมีสาเหตุอื่นอีกหรือไม่ที่ทำให้หินที่ว่าแกร่งยังถูกกร่อนได้คำตอบคือมีครับนั่นก็คือธารน้ำแข็งการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเป็นต้น ยังมีความอัศจรรย์อย่างหนึ่งของกระแสน้ำคือถ้าหากจะบอกว่าเมื่อประมาณ สี่พัน ปีที่แล้วปากอ่าวของทะเลอยู่ที่จังหวัดอยุธยาอ้าวแล้วกรุงเทพหายไปไหนล่ะครับคำตอบคืออยู่ใต้ทะเลครับนั่นงงละสิจะอธิบายให้ฟังนะครับ เมื่อประมาณ หนึ่งหมื่น ปีมาแล้วโลกของเราพ้นยุคน้ำแข็งระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นและสูงที่สุดเมื่อ สี่พัน ปีที่แล้วโดยสูงกว่าปัจจุบันถึง สิบ เมตร จากนั้นค่อยลดระดับลงมาดังนั้นในช่วง สี่พัน ปีที่แล้วพื้นที่ที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลในปัจจุบันน้อยกว่า สิบ เมตรเช่นกรุงเทพอยุธยาปทุมธานีจึงจมอยู่ใต้ทะเล ใครเคยไปเที่ยววัดเจดีย์หอยจังหวัดปทุมธานีกันบ้างไหมครับ ที่นี่มีเปลือกหอยนางรมโบราณอายุ สี่พัน ปีอยู่มากมายจนสามารถนำมาสร้างเป็นเจดีย์ได้เปลือกหอยนางรมโบราณนี้จึงเป็นหลักฐานสำคัญว่าพื้นที่นี้เคยจมอยู่ใต้ทะเลไงครับ เพราะเหตุต่างๆเหล่านี้จึงทำให้เมืองไทยของเรามีประติมากรรมทางธรรมชาติอันโดดเด่นสวยงามมากมายตั้งแต่เหนือจรดใต้ตะวันตกจรดตะวันออกและกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ หลายแห่งเกิดจากการสำรวจของนักธรณีวิทยาและบางทีก็เป็นชาวบ้านที่เป็นคนค้นพบนะครับเอาลองไปดูรอบๆบ้านตัวเองกันว่ามีอะไรน่าสนใจพอที่จะเป็นหินรูปร่างแปลกๆกันบ้าง